เนี่ย
โอเคก็สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ก็อยู่กับเกม Cry of Fear
ไปแล้วเชียร์อีกแล้วนะครับ
part นี้นะครับ เราได้ทำเพิ่มคนขึ้นมา คือพี่เต้ไมโครทีมนะครับแล้วก็ผมโบ๊ทจาก Steep Family แล้วก็กะเพรา
คนหล่อนะฮะ ครับผมสุดหล่อ เลยฮะหล่อที่สุดเลย
ช่องกะเพรา chapter นี้ครับ มันอาจจะเป็น chapter ไม่ต่อเนื่องสำหรับใครนะครับ แต่ผมว่ามันเน้นที่ความสนุกความหลอนกันดีกว่า มา
มันคือความหลอน
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เริ่มมาเลย
ครับผม
พี่เต้นำครับ
มาถึงก็มีปืนลูกซอง
ผมนำอีกแล้วใช่ไหมฮะ
มาถึงก็มีปืนลูกซองปืนพกให้ด้วยไอ้อุ้ย
นะฮะคนหล่อนำ
อุ้ยอะไรวะหัวอะไรอะ
อื ม นี่แน่
อันนี้ต้องยิงเท่านั้นนะอุ้ยต้องยิงเท่านั้นไอเนี่ยต้องยิงเท่านั้นเนี่ยต้องยิงเท่านั้น
นัดเดียวร่วง
มันจะพ่นเมล็ดกาวใส่เราเว้ย
เมล็ดกาวทำไมมัน
อ๋อ
เออพ่นแม่งอะไรใส่อุ้ย
ผมไม่อยากรู้เลยฮะเป็นยังไง
อุ้ยอุ้ย โอ้
ยิงไปเลย
โอ้
ยิงไปเลยเสียงดังออกหู
เอาสิเอาสิ ไปแล้วไปแล้วครับเราวิ่งไปแบบเป็นดิโมฮะไม่สนใจครับ
โหจังเลยอ่ะ เดี๋ยวยิงมันพี่
เอ้ยกระสุนหมดครับไปแล้วครับ
มันเปลืองมันเปลืองอย่าไปยิงมันพี่
ไปด้วยครับ
มันไม่ใช่วิ่งไปเลยฮะวิ่งไปเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยไปแล้วครับ
โอ้
ของไม่
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
อ๋อเล็กกาวเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ย
เร็ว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 
เร็ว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 
บอกไม่ไปแล้วมาเร็ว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 
ไปแล้วครับโอ้โอ้ตาย
เร็วเร็วเร็ว เออทิ้งเลย
เอา
ไม่สนใจ
ทิ้งเลย
ผมนี่ติดอยู่คนเดียวเลยนะ
โอ้ยตัวนี้
นี่ครับ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
กระสุนกระสุนไม่มี
โอ้โห
ใจเย็น
รถแบบวิ่งวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ อย่ารีรออย่ารีรอ โอ้โห
อืมต้องซิก
ทำไม
โอ้
แซกอย่าง
มันเยอะ
ยโอ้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 ยผีเยอะ
เดียวนะ
ทำไมมันเยอะ
เกิน
โอ้โหโอ้โหกระสุนกระสุน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้าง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 ไม่ได้ทัวร์ข้างไม่ได้ทัวร์
ยิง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 
เอื้อช่วยด้วย
ตายหมดเลย
ช่วย
เรือแล้วปั๊มกันนะ
ผมไปเองผมไปเองไปเองไม่เป็นไรไปเอง
ผมปั๊มอยู่ฮะ
ไปเอง ไปเอง
เอื้อตายหมดเอาแต่วิ่งเอื้อ
เอาจะไม่ตายอ่ะวิ่งวิ่งโอเรียบร้อยแล้ว
เอื้อ
แม่งลืมจัดสล็อตตายเลย
โอ้ มาถึงก็ เปิดก็สวยงามมานะ รวมกันหมดแล้วนะรู้สึกง่วงนอนนะ
ขอเล่า เกมแม่งโคตรมันเล่าเลย
วิชาคัสเซอร์มีคัสซีด้วย
เอ้า
อ้าวเรารอดเหรอ
เอ้าเรารอดเหรอ
โอ้โหแต่ข้างนอกนี่มันไม่ค่อยดีนะผีถือปืนด้วยพี่
อ้าว
โอ้ตัวนึง
อ้าวหลุดมาได้ไง
พวกเราไม่ได้ไงวะ
โอ้โห
อ๋อสงสัยเป็นในเรื่องที่เราต้องตายอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
ผมก็เออ
เออ
หรือเรื่องสลบนั่นอาจจะเป็นความฝันไงความ
เออมีความเป็นไปได้นะ
ความฝันถุยความฝันมึงเจ็บจริง
ฝัน <laughs>
น่ากลัวจริง
<laughs>
เว้ยโวตออกเนี้ยใครจะเปิดก่อนนะผีไม่ยิงปืนได้ด้วยเนี่ย
พี่เต้ครับพี่เป็นพี่ที่ใหญ่ที่สุดครับ
มา
อีกแล้ว
ได้ครับผม
อีกแล้ว
ผมเสียสละได้ครับอืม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 ยิงไม่โดนเลย
สลับเพื่อนน้องพี่
โหสุดยอดยิงหัวทุกนัด
โอ้ตายเลยเหรอ
อุ้ยใครมันยิงวะโอ้ไม่มีมีอีก
อืม
ไม่ได้มีแค่หนึ่ง
โอ้ผมนี่ยืนยิงยืนยิงเนี่ย
ไม่ได้มีแค่หนึ่ง
เออยิงหัวแม่ง
เก็บกระสุนได้นะ
ก็
ขโมยอะ
โอ้ย
จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เหลือแต่แค่ปืนพกเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้นะฮะสังเกตได้นะฮะเกเต็มเลยนะครับ
อุ้ย แย่แย่
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ยลงล่างลงล่าง นี่เอาปืนเอาลูกสุนมาดิ
อันโนหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยโอ้เออ
<laughs> เราโมเดล อุ้ยอุ้ย
ช่วยผมด้วย
เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยอ่ะผมนี่โชคอากเลย เป็นไงไหมครับน้องโบ๊ทนอนหลับสบายไหมฮะ
เดี๋ยวนะ
อือหือ
สบายมากพี่
ผมรีบปั๊มก่อนนะ แหม
ขอบคุณครับ
เอาอันโนหนึ่งหลุดไปแล้วครับ
หลุดไปแล้ว
คุณอโนครับตอนนี้เราเป็นแฝดสามนะครับ
ครับ
เสียงหรอวะ
คือแม่ง
เสียงเอือ
คือแบบ
เสียงเอือ
ผมมีย่อนะฮะ
เอือเอือด้วยนะ
อ้าว
อ้าว
ไปคน
อ้าว
เข้ามาอย่างไว
คือตายกันหมดใช่ไหม
ไม่ตายผ่าน
ย่างย่างยังอยู่ยังอยู่
เอา เอานี่มาถึงด้านไหนกันแล้วเนี่ย
ดูถูกฝีมือเราไปแล้วเผา
นะ
นี่ผมมาสายเกินไปใช่ไหม
ไม่ตอนที่เอกตายพอดีอ่ะ
ได้ครับผม
ฮะ
อืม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 
โอ้ย
ผมนี่ยิงลมโชว์เลยฮะ
พี่ยิงหัวมันสิ
แม่งหลุดอีกแล้ว
เออนั่นแหละยิงหัวนัดเดียวก็ตายแล้วยิงหัวมัน
<laughs>
นี่จะหลุดอะไรกันได้กันหนาวะ
ไม่เป็นไรฮะแฝดคนน้องนะฮะแล้วโอ้โห
ป๊ะ
เอากระสุนหมด
หนีหนีหนีออนอย่าตายเราเผาเข้ามาอย่าหนี
ตายแล้ว เราเผานะ
เร็ว อันโนน้องอันโน
ห้อย
ครั้งแรกนะผมรู้สึกง่วงนอนนะฮะล่วงไปเลย ผมสังเกตดูไฟฉายเขาเนี่ยโคตรเท่เลยอะ อยู่ที่อก
เป็นฉายกินหน้าอกด้วย
ตอนนี้ผมขยับไปไหนเนี่ยเรากระเพรามาปั๊มนะอ้าวหลุดอีกแล้วนะฮะ ไป restart map เลย
ใครหลุดเอ้าหลุด ไปไหนวะเนี่ย
มาครับเริ่มใหม่ครับ
อ๋อ โอเค
เนี่ยเอาใหม่นะ
เนื่องจากว่า
เนี่ยเช้า
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่โบ๊ท
อยู่ลงในมันอยู่ด้วยกันพร้อมกันเนี่ยเฮ้ยแอบ
อยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวผมพอยิงเอง
ก่อนนะก่อนนะ
นี่แม่งมาไกลแล้ววะเนี่ยมาไกลอุ้ยผียิงปืนผียิงปืนเดี๋ยวโอ้นี่มันมีดนี่ว่ะ
โอเค เดี๋ยวยิงเองยิงเอง
พี่โบ๊ทมีมีดมีมีดมีมีด
ยิงกันแม่นมากเลยอะ
มาเก็บมีดคนละอันเร็ว
ไหน
เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนครับ
เฮ้ยชักแม็กเอ้ากำลืมไปเกมนี้เผาบอกห้ามชักแม็ก
ถ้าชักแม็กแล้วมันจะรีลูกกระสุนอันเก่าหมดเลยอะ
โอ้มีหน้าล่ะผมไม่
ใช่
มีดอันดีมีดอันดี ฟันธรรมดาฟันเร็วอะกด
นั่น
ในมีดอะในมีดอะในมีดอะ
คลิกขวาคือ กดคลิกขวาฟันแรง
ในมีดอะ
ผมขโมยไปแล้วครับ
อ้าว
อ้าวนี่โดสองอันเลยเหรอ
ด้วนเดียวครับ
ไม่มียัง
เนี่ยมันถือวางในสามอัน
ไม่มัน มีไอ้เนี่ยไอ้ที่ฉีดอะ
ผมว่
อ๋อไซลิง
ไซลิง
ามันต้องมีประเด็นแน่ๆทางเลี้ยวเนี่ย
มีไซลิง
พี่โบ๊ทแม่งมาไกลแล้วนำเองพี่โบ๊ทผมมีมีดเว้ยเฮ้ยปืนโด นำเองมันดีอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ยไหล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 กระไดเลื่อนนี่ว่ะโอ้โห ไดเลื่อนขึ้นตะไหลลงอย่างเร็ว
ตกใจ อุ้ยอุ้ย
นี่อะยิง
ตกใจ
โอ้โหหัวแตก
หัวยิงหัว
อุ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเอ้า
ยิงหัว
นี่เรายังไม่ทำอะไรเลยนะคอยโดอย่างเดียว
น้องโบคอมเมนต์นะเฮ้ย
อุ้ยผีเตียงผีเตียงยิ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 ง
เฮ้ยผีนอน
ยิงเอาชักไปอีกแล้วเอาโอ้โหเสียแบ็คฟรีแล้วครับท่านผู้ชม
ผม เสียแม็กฟรีอีกแล้ว
ผมเป็นโรค
อุ้ยอุ้ยเรื่อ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 ยเสียงมันเรื่อย เสียงมันเรื่อยครับอยู่ไหนครับ
ยิงยิง
อุ้ยเรื่อยมาแล้วเรื่อย
เดินมา
ยิง
มาแล้วเรื่อยมาแล้วเรื่อยมาแล้วเรื่อยมาแล้ว
ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลยกูเลยไปไป
รีโหลดอยู่ครับ
ลาก้อยเลย พี่โบ๊ทลาก้อย
มาแล้วผมช่วยปั๊มนะ
อุ้ย ทำไมผีเตียงมัน
ผมนี่เก่งเลยครับ แม็กก็ชักช้าเหลือ
ดู
เตียงแม่งก็
เกิน
สุดยอด
โอ้โห
อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ยิงหัวดิกะเพรา
ยิงหัวนิดเดียวแตก
ยิงกันแม่นจังเลยอ่ะ
ผีถุงผีถุง
เดินวน เดินเดิน
ดูเหมือนว่าเกมนี้มันจะรวบรวมหลายผีอะเนี่ยนะพี่โบ๊ทนะ
เดินวน ใช่ ผีทุกผีเลย
มีทั้งผีจูองจูออนผีเตียงอะไรบ้างไม่รู้เนี่ย
มีเตียงมาแล้ว
ผีเตียงเหรอฮะ
ผีจับพยมเลย
เตียงใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอามีดไปฟันเลย เอาสิเอาสิเอาสิ
ผมนี่ส่องดูครับไม่ช่วย
ผีเตียงนี่ถ้าหน้าตาน่ารักหน่อยนี่แบบ จับเลยครับผมนี่จับเยิบเลย
อุ้ยโอ้โหอันเนี้
เอ้า
ยมาเจอกันดิเอาดิไอตะปูไอคอนไอเสื้อ ไอผีชุดนอน
เอาเรามดไปไหนกับเนี่ย
คือ อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ชั้นบนครับ
ขึ้นมาชั้นบนดิ พี่โบ๊ทอยู่ไหน ไปไหนนั่นน่ะมันดิ
ทำไมกระไดลงพวกคุณเดินขึ้นไงครับไม่เหนื่อยเหรอครับ
นั่นน่ะสิ
เราสไลด์นะฮะ
เอ้ยต้องรอเพื่อนครบนะ5 4 3 2 go
ยังฮะคุณมันยังไม่มา
จะสล็อตด้วยนะ
โคตรโชว์ในเกมนี้
มือปืนเกิดมาได้ปืน
โดคนแรกเลย
ผมนี่ยังโหลดอยู่เลยครับ
โอ้ยปืนอะไรนี่
ปืนอะไรนี่
อ๋อพกรัวครับ เก็บคนละกระบอกพอพี่โบ๊ท
ปืนอะไร ปืนอะไรนี่
เดี๋ยวเหลือให้นู่นก่อนหน่อย
พี่เต้
ใช่
มาแล้วฮะ ปืนโอ้
ปะ
มาครับพร้อมแล้วครับ
ผมไว้ผมขอรับเดี๋ยวผมนำให้ต้องมีตัวผีผมยิงหัวให้
โอเค
ไม่มีไรมา ทางเคลียร์
ตอนนี้เราเป็นตำรวจนะฮะตำรวจ2 3ตำรวจนะครับไอ้มา3คนนะ3ตำรวจผู้กล้าหาญนะเพื่อจะมาพิชิต
อ่า
ซิมอนเดี๋ยวแมงมุมไม่ใช่แมงมุมนั่นมันดอนี่ว่า
เฮ้ยมาแล้วครับ
แม่เหมือนแม่
ดอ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 
เอาชักแม็กอีกแล้ว ชักแม็กอีกแล้วชักแม็กอีกแล้ว
ดีใจด้วยพี่
อืมชักสะคุมเลยนะ
อุ้ยผีเตียงผีเตียงจัดการเองมันไส้มานาน อยู่ไหนอยู่ไหน
อ้าวกระสุนกระสุน
หนีไปหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหนเอาสิเอาสิเอาสิ
โอ้โหมัน เราไม่มีมีดครับ
เอาสิ เอาสิ
ฟันกันมันเลย
ฟันกันมัน
ตอนนี้เหลือแต่มีดแล้วนะฮะกระสุนหมด
เฮ้ยระวังระวัง
ฟันกันมันนี่ฟันที่เคี้ยวข้าวหรือเปล่านั่นมันฟัน
อุ้ย
เล่นเองแก้เองเนาะ
หมุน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 
ถ้ามันจะกรีดขนาดนั้น
นี่เนี่ย
จะกรีดขนาด
โอ้โหผมนี่ใกล้ใกล้ ใกล้ล้มไปแล้วนะฮะ
ใกล้ตายเลยไอ้โบสอุ้ย
โอ้ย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 เอาเอา
อยู่ไหนวะ
เอา
โอ้โหเยอะเยอะหลายตัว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 
เอาเอา
หลายตัวหลายตัวอุ้ยลูกหมดเออชาวแม็กนี่ว่ะ
เออขอตอนนี้ก่อนโอ้ หลบไม่ทัน
ตายแล้วตายแล้ว
ผมนี่ ลงไปนอนแล้วฮะ
รัว
อ๋อปั๊มหัวใจให้รูปไร้ลมเรา
รัว
ผมนี่มีอารมณ์เลยนะแหม
เกมนี้มันไม่ใช่
มิสกี้
บอกไว้ก่อนเลยด้วยจุดนี้นะ
เกมนี้คือเกมเกย์เฮ้ยบอส
เกมนี้ อุ้ย บอส อยู่ไหนวะ
โอ้
อีกแล้วแม่งโอกาสหนึ่งในล้านก็ยังเจอบอส
ผมนี่มีแต่มีดนะฮะ
โคตรตีออกเลย
หนึ่งในล้านเลยเหรอ
หนึ่งในล้านเลยเนี่ยโอ้จะผ่านได้แล้วหนีได้ไหมเนี่ยหนีได้พี่บอส
ปะ
นี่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 
เฮ้ยผมได้ของผมได้ของ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
นั่นปะ
ต้องสู้บอสก่อนว่ะ บอสนี่แถวนี้แน่นอนมาแล้วมาแล้วโอ้โหยิงกระต่าย
เฮ้ยเสียง
บอสมันยิงปืนมันแม่นมากฮะ
โอ้โห ยิงปืนแม่ต้องให้พี่
ผมยังหาไม่เจอเลยฮะ
นี่นี่ นี
โดนเรื่องมันลดนิดเดียวเองเอื้อ
่
โอ้โห
โอ้ช่วยด้วยปั๊มหัวใจโดนยิง
เออ เออ
ข้าน้อยโดนยิงช่วย
เออ
<laughs> ผมนี่หน่วยปั๊มดีกว่านะ
เออ
รอปั๊มปั๊มนะฮะ
โอ้
พี่ให้พี่ให้
อ่ะ
โดนยิงอะไรอะไรวะฮะบอสก็
ปืนฮะ
เออบอสเหรอ
บอสเถอะฮะ
บอสเหรอ
อ่าปืนนี่
บอสก็บอสเถอะ
บอสเหรอ
บอสก็บอส
บอสเหรอ บอสเหรอบอสเหรอ
เพิ่งโดนยิง
โอ้ยลูกสุดหมดลูกสุดหมดแล้ว
โอ้โห กระสุนหมดแล้วครับ
ขอหน่วยปั๊มหน่อยเอามีดไล่ฟันเลยเชื่อผมแกตายแล้วบอส
หน่วยปั๊มหน่วยปั๊มอื้อหือวิ่งเลย
สุดยอดพี่บอส
หน่วยปั๊ม
โอเค
หน่วยปั๊มอือหือโอ้โหลงมาปั๊มทันเลย
ผ่านพอดี
พวกเรานี้แฝดสามนะเห็นอย่างงี้
แม่
หน้าตาล่อเหลาเหมือนกันหมดนะครับ
เนี่ยพ่อเดียวกันนะแต่คนละแม่ครับ
ฝาแฝดนะ
พอดี
<laughs>
มันน่าดีใจด้วยวะ ไปไปไป
หมดหมด วิ่งได้
ไป เอาละครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่า
กระเด็น
นี่นะครับ
บอกไว้เลยว่าตี 4แล้วนะฮะ
ตี หลี
จะเช้าแล้วนะครับซึ่งหนาวมากนะครับ
ตีห้าแล้วมั้งเนี่ย ได้ฮะหนาวมากเลย
บรรยากาศเกมนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า
หน้าคนหัวลุก
อีพิก ขนตูดลุกเลยทีเดียว
ผมว่าเรารีบไปดีกว่านะครับ
โอ้
ก่อนที่มันจะ
ขนตูดลุกเลย นี่เรามาที่ไหนนะเนี่ยเราเข้าเมืองอะไรเนี่ยพี่โบ๊ท
อันนี้ชื่อเมืองว่าโปตังกูครับเป็นเมือง
อยากได้ปืนนะ
โปตัมปูนะฮะประเทศ
เกาหลีฮะ
โอ้โห
เกาหลีด้วย นะครับ
ผมนี่เกา
บอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าไม่บ้าอย่างพี่ผมนี่ทำไม่ได้นะครับ
อะไรวะเกี่ยวอะไรกันวะ
เอา <laughs>
<laughs> ตั้งชื่อเมืองไม่ได้อุ้ย
โอ้มันมาแล้ว
มาสิมา มาสิวะมาสิวะ มันโอ้โหมาดิมันไม่ได้มาแค่หนึ่งอะดิ
โอ้โห
มันไม่ได้มาแค่หนึ่ง
ผมนี่เดินหนีเลย
ผมก็จะบวกอยู่หรอกแต่มันไม่ได้มาแค่หนึ่ง
ปั๊ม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 ด่วน
ปั๊มปั๊มผมหน่วยปั๊มนะ
เราเดินออกไปนี่เจอเป็น10เลยทีเดียว
เออ
ผมนี่กระแทกหน้าให้ครับ
แล้วเมื่อไหร่เราจะกลับมาพูดเป็นธรรมดาได้อีกเนี่ย
เอาเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับอยู่
นี่ก็ติดเชื้อเราอีกอ่ะ
ในขั้นอันมืดมิดนะครับรถนี่เป็นรถนะล้อนี่เป็นล้อนะครับ
ไม่บอกนี่เรียกว่าพะแนงหมูเลย
นั่นสิ <laughs> โอ้โห
แล้วทุกเกมนี้นะครับมันมีโค้กครับ
อุ้ย
โอ้ยโบอส
อุ้ยมันตัวใหญ่อย่างนั้นนะ
มันชื่อว่าผีเปรตฮะซึ่งเราเรียกกันอย่างนั้น
เนี่ยพี่เจอปากกาเว้ยแล้วก็เจอปืนเว้ย
โอ้เปรตจริงอ่ะ
รวมกันเป็นปืนปากกา
อืม
คือเราจะไปยังไง
ผมขอโค้งปลาใส่เขาได้ป่ะครับ
เราต้องไปยังไงอ่ะ
มันมาแล้ว ตอนนี้ผีเปรตได้ทำการเดินมาหาเราแล้ว
นี่คือ
ผมรู้สึกว่ารถคันนี้
นี่คือเราพามาทัวร์นะครับพามาทัวร์ผีนะครับตอนนี้คือสารคดี
เออ
สวนสัตว์นะครับที่น่ารู้นะครับนี่คือผีเปรต
ซาฟารีเวิลด์กันเลยทีเดียว ถามว่ายิงมันนี่โดนไหม
อ๋อ
โดนไหม
โดนหรือเปล่าต้องลอ
นี่เป็นกำลังใจให้แล้ว
งยิงผีธรรมดาดูว่าโดนหรือไม่โดนเว้ย
ลูกกระสุนหมดแล้ว
อ๋อแล้วเราก็
ทำไงดี
เราต้อง
ออกมาได้ด้วย
วิ่งไปยิงต้องวิ่งไปฟันแล้วใช่ไหมฮะ
ออกมาได้ด้วย อุ้ยอุ้ยติดแต่ติดอะไรสักอย่าง
เรียบร้อยครับตอนนี้เรามาดูนะครับ
ติดอะไรสักอย่างเกือบตาย
ฟันตูดฟันตูด
เรามาดูเป็ด
มันต้องฟันตูดเขานะโอ้โหเดี๋ยวตก
เรามาดู เรามาดูเป็ดนะครับนี่คือฟาราสตีเวอร์นะครับ
ซาฟารีเลยทุยพี่โบ๊ทมาช่วยกันเลย
ปืนหมดปืนหมด
โอ้
ผมนี่ลงไปนอนแล้วฮะ
โอ เคผมนี่
ผมนี่เหลือแม็กซ์สุดท้ายแล้ว
เห็นทุกคนมีความเห็นทุกคนตายนี่ผมมีความสุข
ยิงหัวมันโอเค
โอเคผมออกไงครับ
แหม
ออกแล้วนะครับเราก็ทำการปั๊มหัวใจ
ออกไงครับ
โอ้โหปั๊มหัวใจแม่งทะลุยันไข่
ออกไงอ่ะ
กระโดดแล้วต่างออกเลยโบ๊ททางนี้และต่างนี้เลย
เออโอเคเนี่ย
สารคดีเราบอกเลยว่าสวนสัตว์เรานี่
นี่ครับทางขึ้นนะครับ
เป็นอะไรที่
เราหาของก่อนนะเจอไซลิง เห็นอย่างนี้เราเป็นคนที่มีน้ำใจ
นะครับ
ดังนั้นเราเลยใช้เอง
ใช้คนเดียว
<laughs>
ลำ
อ๋อรู้สึกกินแทนนะ
มาถึงนี้ น่าเก็บกระดาษไปขาย นะครับ
โอ้โหแล้วก็เจอผียิงปืนอยู่ข้างใน
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
ยิงปืนเหรอ
ผมไม่มีปืน
ยิงปืนนี่
เราต้องให้คนเก่งเข้าไปบวกนะ
ยิงปืนนี่
ลูกกระสุนหมดครับตอนนี้นะครับ ผมต้องการลูกกระสุนมาก
ลงไปข้างล่างพบกับเสียง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อันที่ไม่อยากจะได้ยิน
ขึ้นข้างบน
แทงแทงต้องวงแล้ว
เสียงนั้นคือ เลื่อยอีกแล้ว
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยข้างบนผีตาม
โอ้
มึงจะตามไหมอะมึงจะตาม
โห มามามาอืม
เอาปืนฟาด
ไม่หมด
เอาสายฟัน
เอาปืนฟาดเอาปืนฟาด
สายฟัน
โอ้ยอะไรวิ่งผ่านไปแป๊บ
สายฟันสายฟัน สายฟันเอื้อโอ้โหเลื่อย
ๆโอ้โห
เลื่อยแม่งอยู่ข้างประตูไอเราก็ฟันผีธรรมดา
นี่ ยืนมองเลยฮะ
มันเป็นกับดักครับท่านผู้ชม
แล้วโบ๊ทอยู่ไหนครับ
ผมอยู่ชั้นบนครับมึนด้วยครับตอนนี้
โบ๊ทไปช่วยน้องกะเพราก่อนนะ
ได้ครับผมไม่มีลูกกระสุนนะพี่
ผม
พี่โบ๊ท
ที่นี่อีกสะกิดทีหนึ่งตาเยอะนะน้องโบ๊ท
ช่วยด้วย
เยอะนะ เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนนะ
นี่ไม่มีมีดเอาปืนฟัน ไม่มีมีดเอาปืนฟันไหนเผาอยู่ไหน
ไปเราไปช่วยโบ๊ท
ณจุดนี้ถึงกับนอนเลยทีเดียวนะครับ
น้องกะเพราอยู่นี่ฮะ
ระวังเลื่อยด้วยพี่โบ๊ท
มีปืนอยู่
<laughs> เนี่ยทางนี้เอาน้องโบ๊ทไปไหนแล้วอ่ะ ทางนี้
เลื่อยมันออกไม่ได้ไม่ต้องห่วงมันติด
โอเค
ผีตัวหนึ่ง
ช่วยผมปั๊มได้ป่ะฮะโอ้โห
อย่า
โดนฟันหัวหลุดเลย
จะไปปั๊มหัวใจโดนฟันเลย โบ๊ทต้องข้ามมันก่อนแล้ว
แล้วคงมารอลุ้นกันนะว่า
เหลือสองนัด
เอาแล้ว โบ๊ทเลยฆ่าได้หรือไม่
โอเค
เลย
พี่โบ๊ทเลยรถจะตายแล้วผมกำลังจะตายแล้วผมกำลังจะเกิดใหม่แล้วปั๊มหัวใจก่อน
เรียบร้อยนะ
เร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
ตื่นไหมเอาตื่นด้วยเว้ย
เย่
พี่
โอ้ย แม่
ขึ้นลุกขึ้น
คน
ลุกขึ้นม
นะ
พี่โบ๊ทเพื่อพี่โบ๊ทผู้โค่นนะฮะ
า
นี่คือผีฮะ
โอ้โหและผียิงปืนอีกแล้ว ยิงอะไรกันนะกันนะยิงเลย
มาผมวิ่งจ้วงนะ
ไม่เคยสู้ผีชนะเลย
จ้วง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 อ๋อ
สายฮิว ฮือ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 
ตรงจากใจ
ฮือ
ไม่เคยสู้ผีชนะเลย
ตอนนี้นะครับเรามีเสียงบุคคลที่4เข้ามาในคลิปนะครับ
ใช่เสียงผู้หญิงคนนั้นคือใครนะฮะ
ครับ
ต้องให้คุณเต้แนะนำหน่อยแล้ว
<laughs> ตอนนี้เกสซี่เนี่ย
เจสซี่นะฮะ
ตื่นแล้ว
ตอนนี้นะครับ
โอ้โหผีเด็กผีเด็กผีเด็กเจออะไรเราวิ่งไปก่อน
ไม่สนใจครับเจอผีเด็กไหน
โอ้โห
ผีเด็กเหรอผีเด็กเหรอผีเด็กเหรอ
ผีเด็กโอ้โหโคตรโหด
โอ้ยหัว
พี่โบ๊ทเป็นโคตรแข็ง
เอ้ยหายไปมาหาย
ตรงไหนฮะ
พี่นี่สายแทงเลยน้อง
สายแทง
ประตูเปิดไหม
นี่
ดูเหมือน
ประตูครับ
เราเป็นโจรงัดบ้านกันนะฮะ
ว่า ทางนี้ครับ
โอเค
ไป พอเลิกทำเสียงโลกมาตั้งใจแคสเดือน
ใกล้จบ chapter นี้แล้ว
มั้ง
ผมบอกเลยว่า
ว่าหลุดอีกแล้วครับ
หลุดอีกแล้วนะ
รีบเข้ามาดิครับ
ไม่ได้พี่โบ๊ทต้องรีเท่านั้น
โอ้ ผมว่า
ไม่รู้อ่ะมันไม่แน่ใจว่าจะเข้าได้หรือเปล่า
ลองก่อนดีครับ
เกมนี้
ถ้าไม่ได้เราต้อง
เอาได้
ผมกดได้แล้วโอ้โหกว่าจะขึ้น
โอ้โห
เออ
เอา เดี๋ยวเอาพี่โบ๊ทตายเนี่ยอู้ผีเตียง
เฮ้ย ตายตรงโอ้ยเจอปืนไม่เก็บ
อู้
ตายแล้ว
โอ้มาแล้วครับโอ้โห
ตายแล้ว
โอ้โหมาตายปั๊บสองคนเลย
ปลุกหน่อยครับ
เข้ามาปั๊บตายปั๊บเลยอะ
แล้วแม่งเลือดเราเหลือจิบมดเราจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ย
ปลุกปืนอยู่
<laughs>
มา
เอ้ยปืนอยู่ข้างพี่อ่ะเห็นปืนไหมเห็นปืนไหมกะเพรา
รู้แล้วเห็นแล้วเกมนี้ปืนนี้มันเก็บไม่ได้บอสจะไม่ได้เหรอ
อันเออ ว่ะ
อือ อือ
ปลุกผมหน่อยครับ
อือ
ปลุกผมก่อนครับ
อือ เอาสิ เอาสิ
โอ้
เอาสิ
น้องผมนี่เหยียบข้ามหัวผมเลยครับ ปลุกสิครับ
แม่งมันไม่ตายเหรอพี่
ปลุกสิปลุกสิ
ไม่ตายใช่ไหม
ตายแล้ว
ตอนนี้ทำได้ก็นอนรอนะ
โอเค เอา ตื่นยังตื่น
ตื่นแล้ว
ยังครับ
แล้ว ตื่นแล้วคนหนึ่งอีกคนหนึ่งกำลังนอนอยู่นะ
หลับสบายเลยฮะ
เอาชักแม็กอีกแล้ว
เราจะทำการ จุ๊บนะครับเพื่อเป็นการตื่น
โอ้ยผีเป็ดผีเป็ดผีเป็ด
อ๋อ
ตรงไหนเอ่ย
มีสองทาง
โอ้โห เฮ้ยเป็ดอยู่ข้างนอกนั่นเอง ข้างบนในปืนให้บอสขอด้วย
กระสุน
ปืนไซลงไซลิง
อ๋อ
ดูเหมือนว่าเราอ้อมไม่ได้เราคงไม่ต้องเจอผีเปรตก็ได้มั้ง
ใช่ เราผีเป็ดเดินช้าเราเดินหนีก็ได้
กระสุนเรามีแค่ปืนนี้นะ
เฮ้ยนี่ไงลูกซองกระเพรา เราปั่นจักรยานไปเลย
ผมรู้สึกไม่ได้เลยเลยนะ
ปั่นจักรยานด้วยนะ
ผมว่าจักรยานแล้วกัน
ปั่นจักรยานเป็นความคิดที่ดีนะครับ
You don't need this right now นะ
มา ผมว่าต้องไปทางเป็ดครับ
คุณสามารถใส่ได้
สังเกตได้ว่าตอนนี้ปืนเราเต็มคลังเลย
ครับ
แบ่งกันบ้างก็ดีนะ มันมีแต่มีด
เต็มคลังเลยอย่าแต่ไม่มีกระสุนเลย
เดินข้ามเลยเดินข้ามเลย
อะไรเล่าเอ้าเฮ้ย
เอ้าบอกให้เดินข้าม
โอ้โหล่วงก่อนเลย
นั่นไง นั่นไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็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 วรอให้ปลุกพี่
<laughs>
ฆ่ามันเลยพี่โบ๊ทเลย
เต้เร็ว ปลุกพี่เต้เร็วรอให้อยู่
ฆ่ามันดีกว่า ฆ่ามัน คนเดียวแหละ
นี่ก็ดีนะวิ่งไปฟันนะ
เออ ไป
ปาทิ้งพี่เต้ไว้
<laughs>
เด
เหิมือน
น
ผมนี่ลงมาบ่อยนะฮะ
มันจะมาอีกตัวว่ะ มันมาอีกตัวแล้วว่ะพี่
มา
มันมาอีกตัวแล้ว
มา มา
ฟันทีหนึ่ง เดี๋ยวโดนตบอีก
ไปดีกว่าครับเราไม่เสียเวลากับ
โอเคนะล่วง
ตัวนี้เอาตายแล้วเหรอ โอ้โหมีตัวมีสองตัว
โอ้
ซึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมีช่องให้ผี
โหสองตัวเลยอะ
ลูกกระสุนจะหมดอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
พี่โบ๊ทเด็กช่องข้างล่างนะทางนู้น
เฮ้ยรอดมาพี่รอดมาเดินอ้อมเดินอ้อมรออย่างงี้เยอะเดินอ้อมรถเดินอ้อมรถ
เออ
นี่นี่ทางนอน
อ้อมรถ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 
เอ้า ไปแล้ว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 เร็วรีบมาเร็ว
อีกตัวโอ้โหสุดยอดโคตรโหด ไปแล้วหนึ่งพี่โบ๊ทเนี่ยเราพังสายนี่ได้เว้ยเนี่ยพังไอ้เนี่ย
ไปแล้ว
ยิงไอ้นี่มันแตกอ่ะ
พังเร็วเข้าก่อนเดี๋ยวโดนเตะโดนเตะต้องรอต้องรอ เฮ้ยอย่าพาเดินทางตันสิ
ทางนี้ไปทางนี้
ไม่รู้แล้วตัวใครตัวมันแล้วครับโอ้โหพี่เด็ก
โอ้โห
เอื้อ
มือปั๊มก่อนนะ
ไม่โคตรฮอลเล่าเลย
ผมไม่เดินนอน
อ่า
ผม
สดชื่นเลยทีเดียว
ผีเด็กเหรอผีเด็กเหรอตีหัวแตกครับประตูครับ
เพราะตัวใหญ่แต่
ตัวครับ
เออจะทางไปแล้ว
ครับผมเพราะตัวใหญ่เย้
เย่
ไปเลย
ไปดูดิไหมแค่
ไปเลยนี่ไม่ได้นะพี่โบ๊ท
อันโนครับผมว่าเรามาจบ part กันดีไหมครับ
ยังไม่จบแป๊บนึง
ยังจะมีต่ออีก
ขออีกหน่อยจะจบ
<laughs>
หน่อย
chapter แล้ว
chapter 12นะ
นี่ไงชั้นที่12 แล้วฮะ
โอ้ย
เอาเหรอ chapter 2แล้วเหรอ
ใช่
ครับผม
โอเค
โอเค
งั้นเราค้างไว้ที่ chapter 12นะกับใน เรียกว่าอุโมงค์มรณะนั่นเองนะครับ
ครับ ตั้งชื่อไม่
ผมนี่ขโมยค้อนก่อนนะ
นะครับอุโมงค์มรณะนี้
โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะผมแล้วก็อย่าลืมไปต่อ part หน้าครับกับเกม Cry of Fear
ครับ
สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
You feeling in hell แล้วเจอกัน
สวัสดีครับเจอกันนะ
สวัสดีครับ
อย่ากันนอนอย่ากันนอน บาย ถ้าอยากติดตามคลิปทุกวันกด subscribe ด้านบนเลยครับ กดเลย
ไม่เห็นนะ
ไหนวะไหนวะ ไหนอะ
เรื่องนู้น
เฮ้ยเฮ้ยอะไรไอ้แดงๆแมงเม่าเปล่าวะ
แรงมากเลยพี่โบ๊ทนำเลยพี่ในฐานะพี่เป็นพี่พี่ต้องนำเลย
โอ้โหมึงรักพี่มาก
ผมเป็นคนน่ากลัว
เก็บ เราต้องระวังฉลามด้วยนะฮะอ๋อเรามากรงเดิมแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหกูได้ไงฉลาม ยิงทางไกลโอ้ยเพื่อนเรา แป๊บนึง เอ้ย